ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกันแดด อีฟ อีฟ Smooth Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ตัวนี้นะคะจะช่วยควบคุมความมัน ช่วยให้เมคอัพติดทน แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อ ไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วย เดี๋ยวลองดูเนื้อครีมกันค่ะ นี่ เนื้อครีมเขาจะเป็นเนื้อซิลิโคนนะคะ เนื้อจะเนียนละเอียดมาก เดี๋ยวลองทาครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไง ครีมเขาจะแบบเกลี่ยง่ายมากเลยอะทุกคน นี่เกลี่ยง่ายสุดๆ แล้วก็บางเบามาก มีกลิ่นหอม หอมอ่อนๆ กลิ่นไม่ฉุนเลย ตัวนี้จะช่วยป้องกันแสงสีฟ้า แล้วก็ช่วยกันความร้อน แล้วก็ทางนี้เขาเคลมมาว่าช่วยเบลอรูขุมขนด้วย อันนี้คือข้างที่ทาแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ทานะคะ นี่ เห็นไหม ข้างที่ทาแล้วก็มันมันจะเนียนนะคะ เนื้อครีมมันจะเนียนเนียนไปกับผิวเหมือนเราทาแป้ง เห็นไหมคะ ยังไม่ได้ทา เดี๋ยวลองทาอีกข้างหนึ่งเนื้อครีมแบบมีความเกลี่ยง่ายมาก นี่ ปกปิดดีเลยค่ะทุกคน ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้รองพื้นเลย นี่ เสร็จแล้ว เห็นไหม เนียนมาก แล้วไม่วอกด้วยนะคะ นี่ นี่ทาแล้ว เนียนเหมือนเราทาแป้งอะค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ทานะ นี่ กันแดดอีฟ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ